สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับจิมน้อยผู้ที่ไม่เหลือใครแล้วใน The Company Man Part ที่ อี พี ที่หกนะครับผมอ่าครั้งนี้เราก็มาอยู่ในอะไรเนี่ย ฝ่ายขายแผนกของวิลเลียม เออพวกเขาต้องอะไรเนี่ยยุ่งมากแน่ๆเกี่ยวกับ เอ่อข่าวที่เฟซปล่อยออกไปนะครับผม อ่าและอันที่อันสุดท้ายอ่านไม่ทันอะไรก็ไม่รู้นะ มาครับที่เรามาเริ่มในนี้เพราะว่า เพราะว่าอะไรนั่นเหรอเพราะว่าลืมกดอัดแม่งเอ้ยดีนะไหวตัวทันนะฮะ Sales Department แผนกฝ่ายขายนะครับเป็นแผนกของวิลเลียมอย่างนั้นเหรอ เราจะได้เจอสักทีโอ้โหแม่งเอ้ยมันแกงเราไอ้คนขี้แกงนะครับผม มันแกงเราทำให้เราโดนเด้งตั้งแต่วันแรกนะครับผม โอ้โหแล้วที่นี่ตีเหมือนเป็นแบบ ปราสาทเลยเนี่ยมีแบบชุดกงชุดเกาะแล้วก็มี เดี๋ยวลุง <laughs> เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรครับเนี่ย Daydreaming again จิมเอ่อหลับฝันกลางวันอีกแล้วอย่างนั้นเหรอจิม อ่าฮะผมผมตื่นแล้ว ได้เราจะได้เห็น ผมแปลแปลถูกปะวะ มันคืออะไร corn puff เหรอ corn puff ครับ ทำไมวิลเลียมนายเอา corn puff มาไว้ในโรงงานอะไรเนี่ย ขอสักซดก่อนเลยแล้วกัน So crushing work still remain แปลว่าอะไรว่า remain อ่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อุ้ย ใครเนี่ยอุ้ยมนุษย์หมาปู อุ้ย เดี๋ยว รอ เอ้ยเดี๋ยวกดผิด อุ้ย มันวาร์ปได้ตอนเป็นร่างหมาป่าครับแล้วมันก็กลายเป็นร่างคน แล้วเราก็ตีฟรีเฮ้ย ลงไปทำไมลงไปทำไมเมื่อกี้อุ้ย เดี๋ยวมันมีอันนี้ด้วยเหรออันนี้ใครเนี่ย อุ้ย อะไรวะ ตีไม่ได้ มันรู้ว่ามันมันไม่ให้เราตีหรือเปล่าวะ อ๋อเออว่ะเรา เราน่าจะต้อง gravity fall upside down นะครับตีนี่คนหนึ่งเพื่อชะลออย่างนั้นนะ ไปไปทางไหนเนี่ย ทางนี้โอเค อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้คุณย่าคุณย่าเป็นน่ารักหรือเปล่าโอ้ย แต่ย่าไม่น่ารักแล้วตอนเนี้ยเฮ้ย อุ้ย โอ้ย่าเล่นลิ้นอะไรครับเนี่ยโอ้โหโดนย่าเล่นลิ้นเข้าให้มาคุณย่าผมผมกลับมาแล้วคุณย่าคุณย่าคุณย่าไม่ต้องตี <laughs> ไม่ต้องตี บอกเลยครั้งนี้ตีรัวๆครับผมไม่ต้องได้เล่นคุณย่าน่ะ อุ้ย ไอหมาปู อุ้ยอุ้ยเออหนีหนีเฮ้ยมันตามมามันตามมา โอ้ยร่างคนมันไปเกิดตรงนั้นน่ะแม่งเอ้ยตีตีไม่ทันปล่อยไปแล้วกันนะครับ ไอหมาปูหมูป่า คุณย่า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเล่นคุณย่าไม่ต้องเล่นอุ้ย กล่องเยอะจังเลยทำไมกล่องมันเยอะจังเลยวะเนี่ย โอ้ยหมาป่าแก กระโดดหลบแบบดิจิทัล เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมเรายิงข้างหลังล่ะทำไมเรายิงไปข้างหลัง อย่าเพิ่งเออเอาว่ะ ทำไมเรายิงไปข้างหลังอะครับไอ้ปืน What the <laughs> เล่นลูกซองนี่ก่อนวะคุณ อันใหม่เออเราลองอันใหม่ไหม โอ้โหมันตีช้าจัง เราลองครับ วิ ตีได้ป่าวะ วิตีได้เอาว่ะตีเพื่อปลุก ปลุกเพื่อปีแล้วไปไงอะไปไงวะ ไปไงวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหอ๋อมันตื่นมันตื่นไอ้บ้าเอ้ย ต้องรอมันตื่น ต้องรอมันหลับดิไม่ใช่รอมันตื่น อันใหม่อยู่ไหนวะอ่า มันจะได้ใช้เหรอวะมันมีแต่ตัวพิวๆใช่ไหมเลยอันใหม่เนี่ย โคตร เวียนหัว โคตรเวียนหัวไอ้นี่ไงไอ้หมาป่าอีกแล้ว เย้ย คือแค่ปกติลำพังแค่เดินก็จะบ้าตายแล้วไอ้คุณหมาป่า ลอง โอ้โหมันดูกากจังเลย โอ้ยปลาดักปะล่ะ ปลาดักปะล่ะ โอ้ยมันกากจัดๆเลยครับอันใหม่เนี่ยมันดูมันผมไม่เห็นความโหดมันเลยอ่ะมันน่าจะเอาไปสู้กับบอสแหละ ไอ้นั้นก็บั๊กอีกไอ้เลเซอร์ damage สิบก็บั๊กอีกใช้ลูกซองแล้วกัน แม่งเอ้ย อ๋อเออต้องรอลง The sale team is full of wolf อ่า ทีมฝ่ายขายเต็มไปด้วยหมาปู่หมูป่านะครับผม โอ้โหมันอ้าวขอสักกึบสับปะรกึบเลยแล้วกัน อ่า อ่านไม่ทันนะครับอร่อยเหาะเลยอุ้ยขายวะน่ะ The Shadow what the อุ้ย ไอหมอนี่โอ้โหมัน เหมือนเราจะตีมันตอนล่องหนไม่ได้เฮ้ยมันยังไม่ ตีไม่ได้จริงๆด้วย เฮ้ยแต่มันตีเราตอนมันล่องหนได้มันขี้โกงว่ะ โคตรขี้โกงเลย ข้างล่างนี่คืออะไรเป็นเป็นหัวปากกานะครับ ใครเอาหัวปากกาอีแรง เฮ้ยคอนพับคอนพับ แม่งเอ้ยคอนพับไล่หลังมาเมื่อกี้ คุณย่า ไม่ต้องเล่นครับคุณย่าอุ้ยอือหือแลกกันไปแลกกันไป มีห้องนั่งรอ นะครับผม ทำไมเห็นแล้วนึกถึงอุ้ยอุ้ยใครมันจะรู้โอ้โหแล้วเกิดตรงนี้เลยเหรอ เฮ้ยเร็ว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 เฮ้ย อือหือกูแตกแน่เลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ยต้องโอ้โหต้องต้องเร่งอีกต้องเร่งอีกไม่เงยเกือบแล้ว ต้องการกาแฟด่วนๆเลยโอ้โหเจอหมาป่าอีกโอ้โหหมาป่าคอมโบคุณย่า ผมรู้แล้ว เฮ้ย ตีแบบแพ็คคู่ <laughs> ตีแบบแพ็คคู่โอ้โหอย่างนี้ก็ดีดีครับ ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ใช้ไอ้ปืนใหม่แน่เลยไอ้ อีเมลลูปเนี่ย มันดูไม่โหดเลยว่ะคุณ มีคอนพับอีกแล้วไปครับ รัวๆแล้วก็รูปใครเขาเต็มไปหมดเลยวะนะ ไม่ได้กินไม่ได้กินบอกเลย พูดแล้วก็อยากกินเลยว่ะคอนพับอะไม่น่าพูดเลย คุณย่าคุณคุณคุณย่าไม่ต้องเล่นครับ ไม่ต้องเล่นครับคุณย่า ผมชอบกดผิดอะจะกดยิงแล้วก็ไปกดไปเปลี่ยนปืนอยู่เรื่อยเลยนะครับ เป็นไรวะเนี่ย โอ้เจอไอ้ชาโดว์อีกแล้ว จ้า โอ้ยนี่ไงมันโดนสามทีอ๋อแล้วก็ตีเปลี่ยนเลยนะครับ มันต้องโดนสามทีนะไอ้เงาไอ้เงามายา โคตรแฟนตาซี ไอ้หมาป่าอีกแล้วเหรอ โอ้โหคอมโบกับไอ้เงา นี่ไงเอ้ยอาทีนี้สองที อะไรกลับมาเป็นร่างคนก็ลาละก็ลาละครับ โอ้ยเยี่ยมเลย ไม่มีต้นมะพร้าวด้วย อุ้ยโอ้โหเราเลือดเต็มว่ะเรากินทำไมเราเรากินเพื่อเซฟ และกล่องมันเยอะจังเลยเนี่ย อุ้ย โอ้โหยาย ยาย เออคุณยาย คุณยายมันพิ้วดีว่ะ เนี่ยผม <laughs> ไอ้ปืนย้อนหลังไอ้บ้าเอ้ยไปไหนแล้ววะไอ้ชาโด หายไปแล้ว อยู่ๆก็หาย อยู่ดีๆก็หายตายไม่หลอบ <laughs> ตายไม่หลอบคืออะไรวะตายไม่บอก เดี๋ยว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 โอ้ย ก็ก็คิดอยู่เมื่อกี้มันจะข้ามไปได้ยังไง โอ้เข้ามาชั้นใต้ดินแล้วหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยใครวะน่ะ อุ้ยอุ้ย ต้องตี โอ้ย เฮ้ยไอ้นี่มันเฮ้ย คุณ โอ้ไอ้นี่มันโอ้ตัวกวนประสาทเลยมันตีอย่างยากเลย ผมว่าผมผมต้องตายด้วยไอ้นั่นสัก สามตัวเป็นอย่างต่ำกล่องเยอะอีกแกกล่องเยอะมันต้องกล่องมันคอมโบกับคุณย่า โอ้โหกูแตกกูแตกแน่ๆเลย อย่านะ อุ้ย อุ้ย อืมนึกว่าจะตายซะแล้วดีนะมันตายก่อน โอ้โหทำแล้วทำไมมันนอนอย่างนี้วะ เราต้องไปทางไหนต่อนี่เราต้องลง ไปเร็วไปเร็ว อุ้ย เอ้าโอ้โหเราต้องไปแบบ เร็วมากๆงั้นเราต้องรอเวลาให้นั้นมันลงมาแล้วก็จังหวะนี้แหละ อุ้ยมันจะไปจังไงอ่ะ แล้วตายด้วยโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยทอด อืมอืมได้แล้วโอ้ยอ้าวเดี๋ยวเราเดิน สรุปแล้วคือเราเดินลงมาก็ได้เหมือนกัน ไอ้บ้า โอ้โหไอ้จระบีเอ้ยเจอไอ้หมาป่าอีก เจอกันแล้วกันขอขอขออนุญาตไม่ไม่สนนะครับขออนุญาตไม่สนครับ หมาป่านายอยากกินเนื้อที่ไหนก็เชิญไปหาเลยแต่ไม่ใช่ที่นี่เข้าใจไหม นี่มันคือที่ทำงานของบริษัทน้ำเน่า เออไอ้โคตรมึนมึนโอ้โหยังไม่หมดอีก ยังไม่หมดอีกเหรอ โคตร <laughs> โคตรจะมึนหัวเลยแล้วข้างล่างมันคอนพับอย่างเยอะ หายไปซะ ไปเลยแล้วกันไปเลยแล้วกันไปไปไปเลยแล้วกันแบบรัวๆเร็วๆแรงๆทะลุนรกนมครกเลยทีเดียวนะครับผม กาแฟโซยไปหนึ่งทีจะกระจี้หัวใจ ให้มันชุ่มฉ่ำและประตูปิดใส่ด้วย อุ้ยเจอไอ้นี่อีกอะอุ้ย ปล่อยมันแล้วกันปล่อยมันแล้วกัน อืมต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เฮ้ยอันนี้แปลกๆ แม่งเอ้ยลำพังก็ตียากอยู่เลยนะ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ผมผมชิ่งนี่หว่าวะเอาหัวนี้อะไรกันวะเนี่ย และข้างบนมีนั่นอีกอะ อ่ะฟรีก็ฟรีอย่างเงี้ย มีเตียงหมาป้าคูๆอยู่แบบหลังแมปด้วย เราน่าจะต้อง ขอขอลงหน่อยครับขอบคุณครับ อุ้ย ตีสองทีนี่ก็ตายเลยนะครับผมถ้าเราหลบมันได้คือเราก็รอด อุ้ย เดี๋ยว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  ทำไมผม ทำไม ทำไมผมผมลงไปในแมปอะ คุณผม ผมเข้าไปในแมปเฉยเลยออกออกออกแล้วแม่งเลยรอดไป <laughs> นึกว่า เจอไอ้คุณย่าแล้ว เราโดนตอกลงไปในพื้นเลยครับผมแม่งเอ้ย what the hell ขึ้นข้างบนดีกว่า ไฮกาวไฮกาวขึ้นทำไมวะเนี่ย โอ้ยนี่แก ไปดีกว่าฉันไม่ฉันไม่เล่นด้วยหรอก โอ้ย ผมรอดีกว่าวะ ไม่ต้องรอแล้ว อืม เนี่ยรอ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 มันไปนะครับเราค่อยตามมันไปที่หลัง ไปหรือยังไปหรือยังไปแล้วก็ขอไปเลยละกัน เฮ้ย โอ้ย มาสู้กันที่โล่งๆดีกว่ามาตรงนี้แหละ เฮ้ยมันโดนได้ยังไงวะ โกงเฮ้ยเนี่ยมันโกงแล้ว เหมือนหลบป้อมปืนนะครับพอหลบป้อมปืนพอหลบได้แล้วเราก็ฟรีลุงได้เลือดกลับมาแบบนิ่มๆอิ่มเอมหัวใจ โอ้โหไอหมาป่าอีกแล้ว เนี่ยมันจะเอาอะไรไปโดนครับเนี่ย เฮ้ยยา นี่แหละครั้งนี้ ไม่เงย อ้าวแล้วโดน <laughs> แล้วโดนปลายปืนพอดี ลุงไม่ต้องเล่นลุงไม่ต้องเล่นนะ ไปทางไหนวะเนี่ย น่าจะต้องไปข้างล่างหรือเปล่าข้างล่างน่าจะมีคนให้เราตี ใช่ไหม เอ้า ไปไงวะเนี่ย อ๋อทางนู้นเหรอเดี๋ยวเราเพิ่งมาจากทางนั้นไม่ใช่เหรอ What the What the What the hell ไปไงครับ มันน่าเราน่าจะต้อง กลับหัว แต่เราจะไปกลับหัวยังไง เราจะกลับหัวยังไง หรือตรงนี้มีทางไป โอ้โหกลับตรงนี้เลยเหรอ อ๋อตีไม่ถูก ตีก็ตีไม่ถูกถูกก็ไม่ตั้งใจตีรอมันลงมาก่อนนะครับ เนี่ยไป โอเคเอ้ย อู้อู้อู้เกือบแล้วเกือบแล้วอันนี้มันไปช้ามากเลย เดี๋ยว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 โอ้โหถอดคำพูดถอดคำพูด ถอดคำพูดแทบไม่ทัน เรามาถูกทางป่าวะเมื่อกี้เหมือนข้างล่างจะไปได้มีอีกแล้วเหรอ เบื่ออันนี้มากเลยแม่งเลยโคตรจะเวียนมึนหัว โอ้โหโอ้โห นี่เรารอมันลงมา แล้วเราก็ไป ไป อ่าเวละ เวละ เวละต้องลงไปตีใหม่ เวลาเฮ้ย slow slow motion ยาวๆ อุ้ย ได้อยู่หมดหรือยังหมดเถอะขอร้องโอ้ยขอบคุณมาก แม่งเอ้ยเล่น <laughs> โคตรมึนหัวเลยไอ้ด่านด่านเนี้ยอะไรวะเนี่ย นั่นก็ทางโล่งๆยาวๆนะครับ บอสด่านนี้นะเราน่าเจอกับวิลเลียมแหละ ฉันพร้อมที่จะรู้แล้วว่าอะไรถูกอะไรผิดอ่ะอืมควรรู้ตั้งนานเลยนะจิม ฉันควรที่ฉันควรที่จะทำสิ่งที่ถูกใช่ นั่นแหละจิม เอาว่ะ ทุกคนเอาว่ะเราจะเจอกับวิลเลียม อ้าวยังไม่ทันได้กดเลยเดี๋ยวผมผมยังไม่ได้กดเข้าไปเลยนะ <laughs> อืมไม่ทันก็เหมือนว่าอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการอาบน้ำนี่แหละ มีกดในคันโยอีกแล้ว ริเบอร์เบเกอร์มาอยู่ไหนอุ๊ยระเบิดใส่ด้วย โอ้จิมจิมจิม มันใส่ชุด ชุดสูทหุ่นยนต์มาด้วย เมื่อไหร่นายจะได้เรียนเรียนรู้สักทีเนี่ยมันเอ้ยวิลเลียม นายรู้ไหมมันจะจบยังไงอ่ะ เอาละอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหมันสับปะรับหิวมาก อุ้ยคุณ โอ้โหโคตร อุ้ยมัน summon จุก โอ้ถ้า summon อย่างนี้ก็ฟรีดีครับ take เดียวว่ะตัวเนี้ย summon summon คุณยายเหรอ มันมีพลังแบบคุณยาย โอ้ยมิดสายมิดสาย มิดสายติดตาม ปั่นทิ้งได้ปะเฮ้ย อันนี้มันจะผิวมันจะผิวใส่เรา มาดิก็มาดิอุ้ย อืม อืมแม่งเอ้ย เย้ย อืม อืม แม่งเอ้ย วิลเลียม อย่า โอ้ยเอาโอ้ยพื้นมันพังพอดี <laughs> พื้นมันพังพอดีเลย โอ้แม่งเอ้ยเมื่อกี้พอพื้นเลยพอพื้นพื้นเลยจริงๆเต็มเต็มพื้นผิดเต็มเต็ม โอ้โหมันไวมันไวมาก เฮ้ยมัน ไวจะจัด ผมรู้แล้วเราจะ โอ้โห ไอ้วิลเลียมมันเซียนว่ะคุณ โอ้ โอ้คุณวิลเลียมมันเซียนว่ะ โอ้ยมันมันโดนหลบได้ปะเนี่ย มันโดนเหมือนเหมือนมันจะโดนหลบไม่ได้เลย มามาให้ตีฟรีซะ โอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้โหกูแตกอย่างไว แม่ง คือขอรู้ก่อนไอ้นี้มันโดดหลบได้ไหม หลบหลบได้ มาเลยวิลเลียม เราใช้กับบอสอย่างนี้นี่เองกดผิดอีกแล้วเนี่ยผมจะกดยิง ก็ฟันฟรี rocket launcher rocket launcher อย่าอย่าตามมา เอาโดนตัวมันเองด้วยมันโดนตัวมันเองด้วยโอ้โดนตัวมันเอง ก็มาดิครับ ก็มาอือหือแม่งเอ้ยเดินเข้าไปหามันทำไมก็อือหือ อย่า แม่งเอ้ย เราอือหือผมรู้แล้วมาครั้งนี้แหละ เทคตายสุดสุดตายแล้วอะ ก็มาดิครับ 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 ก็มาดิครับก็มาดิครับ โอ้ยเนี่ยผมไปอือหือรู้แล้ว ไม่เอ้ยไอ้วิลเลียมวิลเลียมจอห์นสัน เอาไปกินเอาไปกินอร่อยไหมล่ะ มาดิก็มาดิ rocket launcher ก็มาดิก็มาดิผมว่านักจุก ก็โดนตัวเองไปก็โดนตัวเองไป มาก็มาดิ อุ้ย ก็มาดิครับ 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 ไม่เท่าไหร่วะไม่เท่าไหร่วะ มาดิ rocket ลันชูอ่ะลันชูอ่ะลันอุ้ย ต่อให้โดนตัวเอง ก็มาดิ ก็มาดิ อือหือเอาแล้วเอาแล้ว คนละทีสองทีนะวิลเลียมคนละทีสองทีนะ อืม โอ้ยมันมันฟันไม่โดนอะ แม่งเอ้ย ผมว่าเมื่อกี้มันเกือบแล้วจริง แม่งเอ้ยไม่เป็นไรมา โอเค มันตีแบบมันเปิดมันเปิดก่อนอะ ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิวิลเลียม โอ้ โอ้โหไอหมาไอกรงเล็บไอเวนไอชั่ว ก็มาดิวะก็มาดิวะ มาดิ rocket launcher ก็มาดิ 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 โดนตัวเองไปหนึ่งดอกดิ ก็โดนไปอีกดิ ก็โดนไปอีกดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ไม่โดนหรอกมา อุ้ย อือหือ ช้าไป มันต้องแบบจังหวะพอดีจะจัดเลย เย้ย ตีได้สองที โอ้โห เรียบร้อย ได้โปรด ฉันฉันมี ฉันจะไม่ไล่นายออกหรอกนะ ฉันดีกว่านั้น ฉัน ฉันขอสัญญาเลย นายจะไม่มีทางเสียใจแน่ ขอขอบคุณมาก เฮ้ย เราไม่ไล่วิลเลียมออก มันได้บัตร coffee มาแล้วนะครับผม เอาว่าไอ้วิลเลียมไอ้คนขี้เกงแกเกงฉัน เอาว่าต่อไปก็ ใกล้ ซี อี โอ แล้วครับ ฉันว่าอะไรสักอย่างเมื่อกี้ อุ้ย เจอกับ ซี อี โอ ทั้งหมดเหรอเนี่ย คุณผ่านการทดสอบทุกอย่างที่เราเคยให้คุณไป ฉันพยายามที่จะกำจัด ซี อี โอ ของเราออก ฟรานซิสน่ะ อุ้ย เขาขวางทางการจ่ายเงินปันผล ผมว่านะไอ้นี่แม่งหลอกใช้เราแน่ๆเลยแล้วมันจะมาตบกระโหลกเราที่หลังอะตอนที่เราแบบได้เป็น ซี อี โอ อะเข้าใจปะ เขาปฏิเสธที่จะลดขนาดและเขาก็กำจัดพนักงานไปครึ่งหนึ่งเลย โอ้ช่วงเมาส์มอยอะเนี่ย หลังจากที่คุณไล่เฟสออก ฉันรู้ว่านายจะต้องมาแทนที่เขาได้ดีมาก แต่ผมไม่อยากไล่เฟสออกเลยคุณบังคับอะไอ้ ฉันรู้แล้วว่าตอนนี้ฉันต้องทำอะไรอะ และนี่ก็คือทางผ่านไปห้อง ซี อี โอ เอาว่ะ เดี๋ยวแล้วอาเจ อาเจนั้นไอหรือเขาขำหรือเขาอะไรเนี่ยอาเจอาหมวยนั่นน่ะ เนี่ย เขาเขาเป็นอะไรเขาไอเลย เอาเอาน้ำผึ้งไหม เจ๊ <laughs> เป็นไรครับ เอาว่าต่อไปเราก็จะเจอกับ ซี อี โอ อามาเทระสึนะครับผม โอ้โหเดินเดินไกลจัง นี่ไงห้อง ซี อี โอ โอ้โห นี่เป็นห้อง ซี อี โอ แล้วครับผม อย่างนั้นแล้วยังไงครับ ก็ขอจุดกันเอาไว้เท่า